ต้นมันละง่ายนะ
เออพุ่นน่ะ เออสุกเสื้อล้อมันระนับเสื้อเข่ง โอ้ สุกล้อมาเลย คนละกกบ่คือมะใหญ่ตัวนี้
คนละต้นได้
คนละกกบ่เออสมพ่อ
ต้นนั้นมันเมิดแล้ว
อืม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 
คนละกกอันนี้นะ ยังสองกก
ต้นเดียวต้นเดียวก็ที่เอาเมื่อวานนี้บ่
มีไหน
อืม
คนละต้นไหนกับมันบ้านนี่นะ
บ่
อ๋อเด็ด
เออ หอนเพิ่ง
ต้นละประมาณ
ยาก้นแล้วมันลงแห้งเขาก็เลยยา
จะเลยเอ็นมือข้าง
มันลง ราคามันลงจนว่าละโอ้ยบ่มี
แล้วเราเราเลิกอันล้านน้อยนะมาบ้านกัน
โอ้ยสูงอันมือซื่นมือเลิงนั่นน่ะบาทเก้าสิบ หะไม่ทันได้กายเมื่อเขาว่ามันหึนอีแล้วน้อยนึงว่าซั่นแหละมินมีได้ไปเบิ่งอยู่
อืม เมยถ้าเป็นหืนกับถ้าเป็นหืน
เออแม่นมีว่าแล้วหึนงาขาม
โคสู
ค่อยจะหึนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ไง
ตาเฒ่าเจ้าบ่หึน
เออพอจะ
อืม
ต้นเมื่อวานนี้หมดแล้ว
อืม
ยังสองต้น มันทำมันไม่ดก ได้อย่างไร
อืมทั้งหมดมะขามจักกิโล มาจากกิโลบ่พิษจากต้น
อันนี้ จักแล้วเขาก็มีในน้ำสาว
โอ้ ฮะ
สาวต้น
สาวต้นพุ่นว่ะโอ้
นี่ล่ะ
โทรมะขามเป็นราคาในนี่มันก็สนุกขายแล้วแต่ว่าสาวต้นพุ่น
มันเป็นราคา มันไม่เป็นราคาแล้วมันมีเป็นเนาะ
อืม
เป็นลำน้อย
เออมันมีเป็นดก มันเป็นดกคือแต่เก่าซิเนาะ ฮะอยู่ซิเลอก็ไม่ค่อยดกเด้
มันมีเยอะงาม มันมีเยอะงาม
อืมแม่นอยู่แม่นอืม
มันเยอะเป็นแม่เป็นผลึกถ้าเบิ่งข้างนอกเป็นงามอยู่เขายังบอกค่อยมีจักคำเลอะนะ
แม่น
จักเลอะนะเลอะเบิ่งข้างนอกเป็นงามบ่แกเข้าไปข้างในมันสิหลาย
เออ เออก็แสดงว่ากงนั้นมีงามละกงนั้นนะเห็นว่านั่นนะ โอเค แล้วพระครบบ่ จักกิโล สาวสามบ่ โอ้สาวสามถุง มาท่ามกลางเสียงแดดร้อนมากทุกคน ใส่ฝนใกล้จะตกแล้วถ้าร้อนนะถ้าอากาศเย็นนี่คือไม่ตกง่าย นะคะเราก็มารับออเดอร์นะคะ ไว้รอนะ เอฟ ซี สั่งนะคะเราก็ส่งทันทีนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องรอออเดอร์กันนะคะก็มีออเดอร์มาแล้วด้วยนะคะแล้วก็เป็นมะขามสามรสนะคะ ช่วยกันทำมาหากินพอดีหมูอ้วนนะคะลา แต่ก็ ไปหาหมอเสร็จแล้วนะคะก็ดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะก็คุณหมอก็ฉีดยาให้นะก็มาพักผ่อนนะ
หัดเลย
เออปวดเลยว่าซั่น ปวดตูดเลย โอเค
มีไม่รู้
เอาคนต่อไป คนต่อไปชนาภาอันนี้นะ มะขามบาทห้าโลตัวนี้ดูนี่
ไหน
ห้าโลเอากล่องซีไหม ซีไหน
C C
ซีเราเอาซีตัวนี้มันน้อย
C อยู่นู่น อันนี้มัน C C บวกแปด C
เอากล่องดีเหรอ กล่องดีกล่องดี ถ้าพ่อยังไม่ได้อันนี้นะเห็นแล้ว
ใช่
เอากล่องนี้ มา เอาพ่อตัดติดตัวนี้ให้ก่อนนะจะได้แพ็คอันนี้ก่อน เดี๋ยวนี้ตัดดิ จับไปหน่อย เดี๋ยวเราก็ซื้อให้ป้าก็ได้นะ อ่า
จะไปอะไร
อันนี้มะขามสามรสสองกระปุก
สองจุดใช้นี่ใช่ไหม
สอง เออตั้งลงดูดิก่อน
ยังไม่มั่นใจ เพราะว่ามัน
โอ้
มันปิดไม่ได้
มันไม่ได้นะ
ไม่เอากล่องอะไรมาเนี่ย สอง เอ มันไม่พอดี
รุดแล้วสะ
ถ้าจะพอดีต้องสูงประมาณนี้ แต่ว่าต้องกล่องเล็กแต่ต้องสูงประมาณนั้น มันน้อยก็ไม่ได้
ตัวนั้นได้อุ้มไหม อันตัวนี้เท่ากัน นะ โอเคถ้าสามกระปุกจะพอดีแล้ว
ใส่บับเบิ้ล
โอเคโอ้ยเสียดายแล้วอันนี้มันอะไร
มันใส่บับเบิ้ล
เอาเนี่ยเสื้อมึงนี้เสื้อข้างนี่ลูกใส่กระพันก็ได้พันอันนี้ก็ได้พันหนึ่ง พันห้าก็ทำถึงว่า โอเคพอละ อืมเดี๋ยวจะจำเข้าไปนะ อ่ะ อันนั้น นี่อันเอาอันนั้นมาก่อน เอานั้นมาก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเอานั้น ไม่ต้องหาเปิดติดไว้มันไม่ได้ ติดยาวไม่ได้แบบนี้ เออเอาครับ เอ้ยไม่ยาวกว่านี้ก็ได้ ยาว ไปทางนี้ลูกเอามาเลยเอามาเลยไปเทมาก่อน นะติดแล้วลูกเออพอมันอยู่นี่เอาไปใส่เลย
ระวังนิ้ว เดี๋ยวนิ้วหาย เลย ไม่ค่อยเดี๋ยวจะ
ติดขึ้นไปเลยโอ้ยติดขึ้นไปเลยยาวๆเลยโอเคนะก็โอเส้นเลยโอเค ติดเลยใช่ไหม ระวังนิ้ว นี่ เอาวางไว้เลยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ เอาแบบนี้ทางของเขาไม่ได้นะ
เออ ขึ้นไปขึ้นมา
แล้วก็มีเดี๋ยวมันได้มันกันกระเพกเลย แล้วก็ตัดมันมาสิ เลย ที่ว่างเลย ไม่ต้องเอาอันเฮ้ยเพื่อเลยว่าคัตเตอร์เจ้าเด็ก เตอร์มาแกล้ง
ไม่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้ว่าจะแก้ยากนะ ต้องจริงเราต้อง
เออ โอเคนะ เอาติดตรงนี้ ติดแล้วให้เขามาติดเรา
อ่านขอร้องของเธอ
เออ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 ได้ ได้ทุกคน
โอเค
ไปด้วยกัน ไปเลย ติดกันตัว
เหาะได้ไหม
ต้องหาไม่ได้กันนะ ยกขึ้นยกขึ้นปูนเออยกขึ้นเลย ขนาดนี้
ไหนอะไร
นาฬิกาโทรศัพท์ไป ลงมา
หืม
ลงมาเจ็บเลย
ใส่อันนี้เหรอ
อืม อันนี้อะไรนะ แล้วก็มีสองขวด
อันสามอันที่อยู่ในกระปุกนี่แหละ
อืมเอามา ซื้อให้แบบนี้ เออซื้อดิ น้องบ่อืมเป็นยังไง
นอนไหม ถ้าถ้ามันเบียดกัน
ยังไง ยังไงอู้มันก็พอดีนี่ อืม อืม
เออ
อืมโอเคเชื่ออยู่บ่อันนี้ มันจะแพงเชื่ออยู่บ่
เจออยู่บ่ ว่ามันได้แล้ว
ฮะ
เออไม่มีขยับแล้วมั้ง
ฮะ
ว่ามันได้อยู่กับเพื่อนเพื่อ
มันกล่องมันบ่
น่าจะใช่
รถดึงมา
มันเพื่อโคตรอะไรเกิดมันอีกเหรอมันได้อยู่
ลงไปเลยเหรอ
บ้างบ้างเนี่ย เออ
ลืมดู ตักลงไปสักพักข้าง
โอเค มันนั่น
มันดึงลงเจอมัน
เขาละว่าแล้วเนาะ ของฉันมันจะตาขึ้นเยอะเสียงของหลายก็นี่ค่ะละว่ากันเนาะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เออ เขาเรียกว่า ช่วยกันทำมาหากินนะ
ทำเยอะดีแล้วดีกว่าทำอยู่คนเดียว
ช่วยกันเยอะก็ยัง
คุณ
นี่จะไป รัตดา
นัดดา
รัตดาเขียนว่าปลายทาง รัตดา